วัดพระยืนค่ะ วันนี้มาทำบุญ มาทำบุญกฐินวัดพระยืนมื้อนี้ วัดเป็นงามงาม ตกแต่งได้งามค่ะ สวยงามมากเลย สวยงามมาก วัดพระยืนพี่น้องกฐินเพิ่นพี่น้องมื้อนี้กฐิน ยายหอมมากฐิน ยายหอมมากฐินโอ้ยางงามแล้วเพิ่นเฮ็ดงามคักพี่น้อง มาเด้อมาทำบุญนำกันเด้อค่ะพี่น้อง มาทำบุญร่วมกันค่ะหาบโมบายอันนี้เพิ่นเฮ็ด เป็นรูปปลารูปปลารูปนก อย่างสวยงามเลยพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดได้งามดีค่ะ สวยงามมากเลยนี่ เป็นรูปปลา สวยงามมากเลย เพิ่นน่ะเพิ่นเฮ็ดงามแฮงพี่น้องเอ้ย วัดพระยืน นานๆจะได้ออกมาข้างนอกเทื่อนึงยายหอมก็บ่ค่อยได้มาดอก โดนๆจะได้ออกมาเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าบ่มีธุระก็บ่ได้ออกมา ออกมาทำบุญยังค่อยได้ออกมา งามมากเลย เฮ็ดได้สวยงามมาก งามเนาะ อันนี้ปลา โดนๆได้ออกมาเทื่อหนึ่ง